คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ GHOST Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ
ครับ
วันนี้ก็กลับมาคุยกันต่อกับประเด็นเรื่องราวแปลกๆเรื่องราวที่หลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง อ่าเกี่ยวกับคาถาอาคมนะครับ นั่นก็คือเรื่องของวิชามหาระงับนะครับ ก็รู้สึกว่าผมจะเคยได้ยินมาแว่วๆแต่ยังไม่เคยศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับอ่าคุณต้าเคยได้ยินคาถานี้ไหมครับ วิชามหาระงับ
ผมจะเคยคุ้นกับพวกตะกรุด ตะกรุดและมหาระงับ เพื่อใช้ในการ
อืม
เอ่อระงับเหตุที่จะเกิดภายในบ้านนู่นนี่นั่นครับ
ครับผมเดี๋ยวต้องมาดูว่าวิชามหาระงับเนี่ยเอ่อใช้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศได้อธิบายให้ฟังครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นช่วง คาถาวิชาการละกัน เพราะว่าเราก็ พูดถึงเรื่องความเชื่อต่างๆ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมศึกษามานาน ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสเล่าก็อยากจะเล่าในหลายๆส่วนเพื่อให้วิชาเหล่านี้มันยังมีคนรุ่นหลังได้เข้าใจได้รู้จักว่ามันคืออะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่คือมันเหลือแต่ตำนานกันหมดแล้วเล่ากันไปเรื่อยจนไม่รู้ว่าที่มาที่ไปหรือวิธีการมันคือยังไงนะครับ อย่างวิชามหาระงับเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆอย่างที่ต้าบอกก็คือวิชานี้เป็นวิชาในการทำตะกรุด เป็นวิชาในการทำตะกรุดก็คือเอาแผ่นทองแดงมาม้วนนะครับเพื่อระงับเหตุต่างๆ ชื่อตามชื่อเขาเลยคือวิชามหาระงับคือการระงับเหตุต่างๆที่ไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น ถือเป็นวิชาระดับสูงมากๆวิชาหนึ่งในวิชาทางคาถาอาคมต่างๆ เพราะว่าเป็นวิชาที่ทำได้ค่อนข้างยาก และมันเป็นวิชาที่ ไม่เหมือนคงกระพันนะอย่างคงกระพันก็คือมันก็แค่ ให้หนังเหนียวหรือเฉพาะตัวแต่ระงับมหาระงับเนี่ยคือมันต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นด้วย คือมันต้องระงับเหตุระงับโจรระงับภัยระงับ โรคระบาดระงับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีจะต้องใช้ กลบทในการจัดการค่อนข้างมากกว่า เพราะว่าวิชามหาระงับเนี่ยถ้าจริงๆเอาที่ดังที่สุดก่อน ที่ดังที่สุดที่เป็นที่รู้จักที่เวลโนนที่สุดก็คือวิชาตะกรุดมหาระงับในสายวัดประดู่ทรงธรรมนะครับซึ่งเป็นวิชาเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยา วิชามหาระงับในสายวัดประดู่ทรงธรรมเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างตะกรุดที่ผมเคยลงไว้นิดนึง อ่านี่คือตะกรุดมหาระงับในสายวัดประดู่ทรงธรรมนะครับจะมียันสองตัวประกอบอยู่ด้วยกันก็คืออันนี้คือยันมหาระงับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นยันโสรสแต่ถ้าเกิดเป็นตำรับเดิมเนี่ยด้านนี้จะเป็นยันตรีที่สิงเห แต่อันนี้ถ้าอาจารย์มนัสท่านเพิ่มให้ให้เป็นลงเป็นโสรสไปเลยเพราะว่าในยันโสรสเนี่ยมันก็มีตรีนิสิงเหอยู่แล้วนะครับ คำว่ายันมหาระงับของวัดประดู่เนี่ยเป็นวิชาที่เรียกว่า สำหรับแม่ทัพในกองในสมัยก่อน เพราะว่าคำว่าระงับในที่นี้คือระงับภัยต่างๆที่จะเกิดกับ ไพร่พลที่อยู่ในกองทัพทั้งหมด เพราะฉะนั้นแม่ทัพในกองสมัยก่อนจึงต้องเรียนวิชานี้เพื่อคุมทัพตัวเอง และคำว่าระงับในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่ระงับเฉพาะ แบบว่าโดนยิงโดนฟันเท่านั้นแต่ว่ามันระงับได้หลายอย่างเพราะว่า มันระงับได้ทั้งเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ระงับได้ทั้งเรื่องของระงับ พวกคุณไสยมนต์ดำที่ไม่ดีต่างๆก็ได้ ระงับโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็ได้ระงับได้แม้กระทั่งคดีความแบบบางคนมีคดีความที่จะต้องโดนฟ้องโดนอะไรอย่างแม่ทัพสมัยก่อนไปรบแล้วเผลอไปฆ่าไปฟันไปตีใครมาอะไรเงี้ยโดนกษัตริย์เรียกพบก็ใช้ตะกรุดมหาระงับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นตะกรุดข้อ ในพลระดับ หัวหน้ากองทัพที่จะได้เรียนได้ใช้กันนะฮะ ทีนี้หัวใจของมหาระงับคืออะไร หัวใจของมหาระงับเนี่ยหลักๆคือ ในหลายๆวิชาที่ผมดูมาเนี่ยจะคือเรื่องของการลง ยันไตรสรณคม คือพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิที่เรารู้ๆกันอยู่ที่เราสวดเวลารับศีลอะไรกันเนี่ยนะครับ สาเหตุที่ยันไตรสรณคมเนี่ย ถูกใช้เป็น หัวใจของการใช้ยันมหาระงับเพราะว่า อันนี้ผมเคยถามพระอาจารย์มานัสอาจารย์มานัสบอกว่า หลวงปู่พุธวัดเขาไม้แดงเนี่ยซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าเนี่ยเคยเล่าให้อาจารย์ฟังว่า ให้เธอลองสังเกตดูเวลาที่เราไป ทำบุญเนี่ยเสียงมันจะจอกแจ๊กจอแจคุยอะไรกันวุ่นไปหมดแต่เมื่อใดก็ตามที่พระเริ่มขึ้นไตรสรณคมคือกำลังจะให้ศีล ทุกคนจะเงียบหมด ก็คือมันเป็นเคล็ดตรงนั้นนะว่า ไม่ว่าจะมีอะไรแค่ไหนก็ตามเมื่อขึ้นไตรสรณคมเมื่อไหร่ทุกคนจะเงียบหมดเพราะฉะนั้นมันจะระงับทุกอย่างได้ แล้วก็ด้วยความที่ไตรสรณคมเนี่ยมันคือกำลังของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งสูงที่สุดเพราะฉะนั้น มันจึงสามารถที่จะระงับเหตุเพศภัยต่างๆได้ทั้งหมดนะครับอย่างใน อย่างในของวัดประดู่เนี่ยเขาก็จะลงตัวไตรสรณคมเนี่ยจะลงในตารางข้างล่างตรงนี้นะครับเป็นตารางข้างล่างตรงนี้แล้วก็ในไตรสรณคมแต่ละอันเนี่ย เขาจะระงับคนละอย่างกันด้วยนะอย่างเช่นแบบพุทธังนำอักขระพุทธเข้าไปอยู่ในยันไตรสรณคมระงับ อ่าอะไรอะระงับทุกภัย ธัมมังพระธัมมังนำอักขระธรรมเข้ามาอยู่ไตรสรณคมระงับภัยพิบัติพระสังฆังนำอักขระสังเข้าไปอยู่ในไตรสรณคมระงับ อ่าโรคภัยอย่างเงี้ยระงับได้ทั้งทุกข์ระงับได้ทั้งภัยพิบัติระงับได้ทั้งโรคภัย แล้วก็ความพิเศษของเขาคือ ไอ้ตัวคาถาที่ใช้ในการระงับเนี่ยที่เรียกว่ามหาระงับเนี่ยโอมระงับมหาระงับหลับสนิทนิ่งทางบ้านโอมชิดมหาชิดโอมปิดมหาปิดสิทธิสวาหับ อ่ามันจะมีหมดอิติปาราปีตาติงสาระงับอินทราอิติสพัญญูพังคตาระงับพรหมา คือระงับแม้แต่อินแต่พรหมด้วยเพราะว่าเวลาไปรบกับข้าศึกเนี่ย ข้าศึกก็จะต้องมีครูมีเทวดาประจำกองทัพเขา เพราะฉะนั้น เราต้องระงับให้ เทวดาของอีกฝ่าย ไม่สามารถแสดงผลได้ ไม่งั้นเราสู้กันเท่าไหร่ก็ฟันมันไม่เข้าสักที
อืม
เพราะฉะนั้นต้องระงับแม้แต่ให้มันช่วยไม่ได้ ก็เรียกเรียกว่าเป็นมหาระงับเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ <coughs> เป็นวิชาของแม่ทัพ <coughs> ในกองในสมัยก่อนจริงๆคือต้องใช้กลบทในการวางกลยุทธ์ในการรบแล้วก็เอาคาถาตัวนี้เป็นตัวสำทับ หรือแม้แต่อย่างเช่น เวลาอย่างสมมุติพระนเรศวรที่ท่านจะ บุกค่ายพม่าท่านก็ต้องใช้คาถามหาระงับเนี่ย เขาสมัยนั้นจะชอบเรียกกันว่า ตะกรุดนเรศวรปราบหงสาที่ท่านคาดติดตัวแต่จริงๆตะกรุดตัวนั้นคือมหาระงับนี่แหละ เพราะว่ามันจะใช้ในการสะกดให้ อีกฝ่ายหนึ่งหลับ ตะกรุดมหาระงับคำว่ามหาระงับนี่จะมีวิจุดเด่นอีกอย่างนึงคือสะกดให้อีกฝ่ายหลับได้ เพราะฉะนั้นท่านก็จะสะกดด้วยคาถาตัวนี้ให้หลับแล้วก็ค่อยปีนเข้าไปเพื่อจะโจมตีแบบ แบบแบบกองโจรเพื่อจะเอาชนะ พม่าจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกว่าเป็นเป็นยอดคาถายอดตะกรุดที่คนแสวงหาแล้วก็ลงได้ค่อนข้างยากว่ามีสูตรในการลงที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วในแล้วมันยังไม่จบแค่ทางนี้เพราะว่าสูตรทางนี้ที่ก็ลงตรีนิสิงเหเนี่ย การลงตรีนิสิงเหคือระงับเหตุจากไฟและฟ้าเพราะฉะนั้นคือระงับอัคคีภัยระงับ ฟ้าผ่าระงับอะไรต่างๆเขาก็จะลงด้านนี้แต่ที่ท่านอาจารย์มนัสท่านลงโสรสเพราะว่าในยันโสรสในสายวัดสะพานสูงเนี่ยมันมีตรีนิสิงเหอยู่ตรงกลางอยู่แล้วแล้วด้านนอกมันยังเป็นโสรสด้านในเป็นจตุโลซึ่งเป็นเรื่องของเทวดาดูแลแล้วก็เป็นโภคทรัพย์ เพราะว่าท่านบอกว่า บางคนได้ยินคำว่ามหาระงับแล้วกลัว ว่าได้มหาระงับไปแล้วเดี๋ยวระงับเงินระงับทองไม่ให้เข้ามา ท่านก็เลยบอกจริงๆมันไม่เกี่ยวมันระงับเฉพาะเหตุไม่ดีแต่ว่าเพื่อความสบายใจก็ลงโสรสเพราะว่าโสรสมันเป็นเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของความสำเร็จก็จะได้เอามาช่วยเพิ่มตรงนี้ได้ ทีนี้ที่น่าสนใจของมหาระงับเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะตะกรุดมหาระงับของวัดประดู่มันมีหลายตำรับมากที่ ที่ใช้วิชามหาระงับอย่างอีกตำรับหนึ่งที่ผมได้เรียนมาคือ ตะกรุดหนุมานสะกดลงกาของหลวงพ่อกุลวัดพระนอนซึ่งถือเป็นตะกรุดอันดับต้นๆของประเทศเหมือนกันซึ่ง ลงยากมากกว่าจะลงได้ แต่ความน่าสนใจคือตะกรุดหลวงพ่อกุลเนี่ยท่านจะไม่ได้ลงด้วยไตรสรณคมแต่ท่านจะลงด้วยหนุมาน คือท่านดึงเอามาจากรามเกียรติ์ตอนหนึ่งที่เป็นตอนที่พระลักษณ์เนี่ยโดนหอก แล้วก็หนุมานเนี่ยจะต้องไปเอาหินที่อ่าเป็นหมอนรองหัวนอนของทศกัณฐ์เนี่ยเอามาทำยาเพื่อช่วยพระลักษณ์ เพราะฉะนั้นหนุมานก็เลยทำพิธีเป่ามนต์สะกด ให้ ให้ให้ยักษ์ทั้งหมดในกรุงลงกาเนี่ยหลับ แม้แต่ทศกัณฐ์กับนางมณโฑก็หลับเพื่อที่จะไปขโมยเอาหินบดยาเนี่ยมาแถมมาขโมยแล้วด้วยความที่หนุมานเป็นลิงซนน่ะ ก็เอาผมของ ผมของทศกัณฐ์กับนางมณโฑเนี่ยผูกเข้าด้วยกันแล้วก็สาปเอาไว้ว่า ผมนี้จะไม่มีวันหลุดจนกว่านางมณโฑจะตบหัวทศกัณฐ์สามทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นพอทศกัณฐ์ตื่นขึ้นมาเอาหมอนก็หายแถมหัวก็ติดอยู่กับเมียตัวเองเป็นที่อับอายเอายังไงก็ไม่ออกไปหาพระอินทร์พระอินทร์ก็เอาออกไม่ได้จนไปหาพระอาจารย์ของตัวเองพระอาจารย์เลยบอกว่าต้องให้นางมณโฑเนี่ยตบกระบาลสามรอบถึงจะหลุดออกมาได้อะไรเงี้ยเพราะซึ่งเขาก็ท่านก็จะเอามาผูกตรงนี้ ถ้าเกิดใครพอมองเห็นตรงนี้จะเป็นภาพ นางมณโฑกับทศกัณฐ์ที่ถูกผูกผมเอาไว้ด้วยกัน และตรงนี้ก็จะเป็นหนุมานที่จะเขาเรียกว่าบุกกรุงลงกาแต่ว่าเวลาคนเรียกเนี่ยชอบไปเรียกว่าเป็น ยันมายลาภสะกดทัพ เพราะว่ามันก็จะมีตอนรามเกียรติ์ตอนหนึ่งที่เป็นเรื่องของมายลาภที่เป่าเป่าวิชาเป่ายันทำให้ทัพของพระรามเนี่ยหลับกันไปหมด แล้วก็ขโมยตัวพระรามไป แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรากางตัวตะกรุดแล้วก็วิชาดูเป็นหนุมานสะกดลงกาซึ่งมันยิ่งกว่าสะกด ทัพอีกเพราะว่าอันนี้คือสะกดยักษ์ทั้งกรุงลงกาให้หลับหมดเลย แล้วก็ ตัวคาถาที่เขาใช้เนี่ยก็จะมีความฮึกเหิมในรูปแบบของ วิชาหนุมานมากๆแบบว่า เอ่ออะไรอะโอมพระหนุมานแผงฤทธิ์พระอาทิตย์ทรงกฎพระจันทร์สำแดงรัศมีพระ ธรณีไหวหวั่นสนั่นทั้งโลกาพระคงคาไหวอยู่กับกรอบพระพายพัดเป็นหมอกอยู่กับปุ้มคุ้งตลบพระเพลิงย่อมสังหารด้วยฤทธิพิซี โอมเพชรทรหดอันปรากฏอยู่ในตัวกู ครูกูจึงให้กูระงับทั้งอินพรหมยมยักษ์ระงับทั้งภูมิเทวาเคหเทวาระงับทั้งคนสี่ตาสามตาสองตาตาเดียวให้หลับนิ่งกลิ้งอยู่ดังผีตายสวาหับ
อืม
คือระงับมาทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้สะกดให้คนหลับทั้งบ้านก็ได้
ครับ
คล้ายๆกับมหาระงับเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการผูกเรื่องไปผูกกับวิชาของทศวิชาของหนุมานแทนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ จะสะกดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นตะกรุดของหลวงพ่อกุลเนี่ยก็จะเป็นมหาระงับอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็ ตะกรุดมหาวิชามหาระงับอีกอันหนึ่งที่มีชื่อเสียงทางด้านแม่กลองก็จะมีเหมือนกันก็จะเป็นวิชามหาระงับของหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม แต่ว่าของหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมเนี่ยจะลงในผ้ายันในลงในผ้าเพื่อชักขึ้น เวลาที่จะมีงานอะไรต่างๆเพื่อระงับฝนไม่ให้ตก หรือว่าระงับเหตุทะเลาะวิวาทไม่ให้เกิดขึ้นในงานแต่ของหลวงพ่อหลวงพ่อคงเนี่ยคาถาจะสั้นกว่าจะใช้พวกอสังวิสุโลปุสะภุพะซึ่งเป็นนวหรคุณเก้าตัว แล้วเอามาสลับตำแหน่งกันเป็นอาภาสังภุวิสะสุปุโลเหมือนกับ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเอามาซ้อนกันเพื่อระงับปิดไม่ให้มันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพราะฉะนั้นก็ก็จะมีวิชาหลายแบบหรือสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็มีเขาจะเรียกว่าวิชา นารายณ์บรรทมศิลป์วิชานี้มีเกร็ดน่าสนใจคืออาจารย์มนัสก็เคยเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อพุธวัดเขาไม้แดงเนี่ยซึ่งเกิดท่านเคยเรียนสมัยกับหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าเนี่ยเล่าว่าสมัยนั้นเนี่ยหลวงปู่สุขท่านทำตะกรุดอันเนี้ยให้กับลูกศิษย์ที่เป็นฆราวาสไป แล้วพอวันหนึ่งตอนเช้าท่านไปบิณฑบาตบ้านประจำบ้านหนึ่งแล้วปรากฏว่าบ้านนี้ปกติท่านก็ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตร แต่วันนี้ไปแล้วหลับทั้งบ้านไม่ตื่น แล้วพอท่านมองเข้าไปดูในบ้านเห็นตะกรุดที่ท่านทำให้ลูกศิษย์แขวนอยู่หน้าบ้าน
อืม
ท่านก็เลยรู้เลยว่าไอ้ลูกศิษย์เนี่ยเอาตะกรุดไปใช้ทางที่ผิดแล้ว มันไปสะกดบ้านเขาให้หลับทั้งหมดแล้วคงจะบุกขึ้นไปแบบหาเมียหาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม
หลังจากนั้นมาหลวงปู่สุขท่านก็เอาตัวเอาเอาชาติสีแดงเนี่ยทาตำราเนี่ยไม่ให้ใครเรียนต่อ เพราะว่ากลัวว่าคนที่เรียนแล้วบางทีจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดเอาไปสะกดให้เขาหลับแล้วก็ไปขโมยเขาหรือไปอะไรเขาอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นมหาระงับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราขึ้นชื่อว่ามหาระงับปุ๊บทุกตำราจะมีความคล้ายคลึงกันคือหนึ่งระงับภัย สองคือสะกดให้หลับเพราะระงับกับสะกดเนี่ยจะคล้ายๆกันตำราหลวงพ่อกุลตำราวัดประดู่ตำราหลวงปู่สุขสะกดให้หลับเหมือนกันหมดจะมีข้อเฉพาะของหลวงพ่อคงที่ไม่ได้เน้นเรื่องของการสะกดให้หลับ แต่ถ้าถามว่าวิชาที่ใช้ได้กว้างขวางที่สุดก็น่าจะเป็นมหาระงับของวัดประดู่ทรงธรรม เพราะวิชาอื่นๆส่วนใหญ่จะระงับภัยแล้วก็สะกดเฉยๆแต่ของวัดประดู่ทรงธรรมอย่างที่เราดูเมื่อกี้ คือระงับ คดีความก็ได้ ระงับโรคคือเอาตะกรุดมาทำน้ำมนต์รักษาโรคก็ได้ คือเรียกว่าใช้ได้ในหลายรูปแบบ มากขึ้นหรือระงับอาถรรพ์ต่างๆก็ได้ก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นเป็นที่หมายปองอยากจะได้ของ ของหลายๆคนแล้วก็ หาทำได้ค่อนข้างยากอย่างเวลาผมทำตะกรุดหลายๆอันเนี้ย ตะกรุดอันนึงที่ผมทำแล้วค่อนข้างมีคนพูดถึงประสบการณ์กันเยอะที่สุดก็จะเป็นตะกรุดมหาระงับเหมือนกันว่าเอาไปใช้แล้วดีแคล้วคลาดอยู่ในรถแล้วก็ปลอดภัยหรืออะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นเป็นยอดวิชาในอดีตที่ที่เราน่าจะศึกษาแล้วก็น่าจะเก็บไว้ ให้ลูกหลานได้ได้ใช้กันสืบไป
ครับ อืม ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่หลายๆคนถามถึงเข้ามาก็ จริงๆก็โอ้มีหลาย หลายเขาเรียกว่าหลายสำนักเลยนะครับในในวิชามหาระงับนะครับก็ใครศรัทธาหรือว่าใครอยากจะศึกษาของแต่ละสำนักนะครับก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากอาจารย์รอบทิศก็ inbox เข้ามาคุยได้นะครับหรือคอมเมนต์เข้ามาที่คลิปนี้นะครับ ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งนะครับโดยประมาณตอนใหม่ๆกับที่นี่นะครับช่อง YouTube แล้วก็ในทางช่องเฟซ Facebook นะครับแฟนเพจก็จะมีการ live streaming คุยกับอาจารย์รอบทิศสดๆทุกวันเสาร์นะครับสามทุ่ม โดยประมาณแล้วก็นำเทปมา rerun อีกครั้งหนึ่งในวันพุธสองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็คลิปสั้นๆนะครับใครที่อยากดูเรื่องอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์เข้ามา inbox เข้ามานะครับพูดคุยพวกเราทั้งสามคนนะครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ